ซินแสพาบวก สวัสดีครับซินแสพาบวกวันนี้นะครับอยู่ที่วัดเชิงเลนจังหวัดนนทบุรีครับแหมวันนี้มาทั้งทีก็ต้องมารับพลังบวกกันที่นี่
สวัสดีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ พลังบวกทั้งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จากพลังธรรมชาตินะคะ
ครับ แล้วคนที่จะ
เดี๋ยวเราไปถามอาจารย์วิทย์กันไหม
ใช่แล้วต้องหาคนที่พาเราบวกเราจะไปสเปะสปะไม่ได้เราจะไม่รู้ว่าพลังบวกอยู่ตรงไหน
ใช่ ใช
ต้องมีท่านนี้ครับขอเรียนเชิญอาจารย์วิทย์ธรรมสถิตบุญ
่ เชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะอาจ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
ารย์
นี่
ะ ค่ะ
ทำไมอาจารย์เลือกวันนี้ครับ
วันนี้เป็นวันแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่เราถ่ายทำนี้คือวันที่9นะครับคุณผู้ชมครับ
วันที่ 9 เลข 9 ก็คือเป็นเลขฤาษี เลขฤาษีหรือเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้ววันนี้ที่เราจะพามาเนี่ยก็คือเราจะต้องมารับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นปู่ฤาษีแน่นอน
ครับ ครับ
แต่ปู่ฤาษีที่นี่ไม่ใช่ปู่ฤาษีธรรมดาทั่วไปอย่างที่เราเคยเห็นกันนะคะ ปู่ฤาษีที่นี่เนี่ยท่านมีร่างกายเนี่ยเป็นฤาษีก็จริงแต่เศียรของท่านน่ะเป็น
ครับ
เห็นอยู่
พญานาคถูกต้องค่
อุ้ยจริงเหรอ ครับ
นี่แสดงไม่ได้ทำการบ้านใช่ไหม
ะ
เราเดิน survey เปล่า
ไม่ได้รู้เลย มากงกงกงมาสมอง
ไม่ได้ทำการบ้าน
ไม่ทำการบ้าน
คิดเป็นเรื่องอื่นเช่นนั้นไปนะคะ
ไหว
<laughs>
ค่ะ
ครับอาจารย์ ครับ
ปู่ภุชงค์นาคราชเนี่ยนะคะก็คือ มีคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นชาวหาปลาเรียกว่าชาวประมงใช่ไหม
จะประมง
ชาวประมงนะคะชาวหาปลา
ชาวหาปลา ครับ
<laughs> ชาวประมงนะคะได้หว่านแหทอดแหไปนะคะแล้วพอดึงแหขึ้นมาเนี่ยก็ติดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือมีตัวเป็นฤาษี
ครับ ครับ
ร่างกายเป็นฤาษีนะคะในท่านั่งสมาธิอยู่แล้วก็มีเศียรเป็นพญานาคก็เลยยกเก็บมาไว้บูชาที่บ้านนะคะ
ครับ
หลังจากที่เอามาตั้งไว้ที่บ้านเนี่ยนอนหลับคืนนั้นเนี่ยก็ฝันเลยว่าท่านจะมาให้โชคลาภนะ เดี๋ยวเราจะให้โชคลาภกับเจ้านะ เจ้าคนหาปลาเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะคะแต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็คือมีโชคลาภหลั่งไหลมามากมายทำให้ตัวเองมีฐานะที่ดีขึ้น
ครับ โอ้ ครับ
ก็เริ่ม บูชาเป็นเรื่องเป็นราวนะจากนั้นนะคะผ่านไปหลายเดือนนะคะ ชายคนนี้ก็ฝันอีกว่าปู่ฤาษีเข้ามาเข้าฝันอีกบอกว่าอยากจะไปอยู่ที่วัดช่วยพาไปอยู่ที่วัดหน่อยนะคะ
ครับ
ชายคนนี้ก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดว่าเราจะต้องไปหาวัดแล้วก็ยกปู่ฤาษีเนี่ยไปถวายที่วัดดีกว่า สมัยก่อนเนี่ยเขาเดินทางกันทางเรือ
ครับ
นะสัญจรกันทางเรือเป็นหลัก คนนี้ก็ได้ นั่งเรือนะคะพยายามตามหาวัดในละแวกนี้ซึ่งหายากมากเพราะว่าละแวกนี้ที่เราเข้ามากันเราเห็นอะไรคะ
โอ้เห็นแต่น้ำ
ชุมชนมุสลิม
แล้วก็
ใช่ถูกต้อง
อาจารย์
ใช่ครับ
มีแต่ชุมชนมุสลิมเลยที่ผ่านมา
ใช่โซนนี้เนี่ยมีมัสยิดมีชุมชนมุสลิมกันอยู่เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นวัดพุทธจะหายากมากเลยนะแต่ก็
มีมัสยิดด้วย
ครับ
เจอชาวประมงคนนี้ก็เลย เชิญนะคะ ปู่ฤาษีปู่ภุชงค์นาคราชเนี่ยมาไว้ที่นี่
อืม
แล้วหลายๆคนที่เข้ามากราบไหว้นะคะท่านขอพรไปเนี่ยก็มักจะสมหวังสมปรารถนาและบอกต่อกันมาเรื่อยๆ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นมาถึงวัดแล้วเราขออนุญาตไปขอโชคลาภจากท่านได้ไหมครับอาจารย์
เลยนะคะ ดีเลยค่ะเราไปไหว้ปู่ภุชงค์นาคราชกันนะคะท่านผู้ชม
ครับเชิญครับ
ค่ะ
เชิญครับอาจารย์นำเลยครับ
อาจารย์นำเลยค่ะ
ค่ะ สำหรับจุดนี้นะคะก็คือจุดรับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จุดที่1 ของที่วัดนี้นะคะนั่นคือเนี่ยองค์ปู่ภุชงค์นาคราช
ครับ
อ๋ออันนี้ที่อาจารย์เล่าเมื่อกี้อ่า
อันนี้ไฮไลท์ ของที่วัดนี้เลยนะคะใครมาเนี่ยต้องไม่พลาดที่จะมากราบขอพรจากปู่ภุชงค์นาคราชเพราะท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ ครับ
สำหรับจุดที่เราจะมารับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจุดที่2เนี่ยก็คือ จุดนี้เลยค่ะรูปสักการะของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะหรือที่เราเรียกง่ายๆว่าเสด็จเตี่ย
โอ้ครับ ครับ
เตี่ย
นั่นเอง
ครับ
นะคะเสด็จเตี่ยเนี่ยส่วนใหญ่เวลาที่เรามาขอพรเห็นไหมเราจะมีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ย
กัปตัน
<laughs>
อะไรนะพวงมาลัย
หางเสือ
อะไรสักอย่างพวงมาลัยขับ
หางเสือเรือพวงมาลัยเรือ
พวงมาลัยขับรถ
รถใช่ไหม <laughs> อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็แทนเป็นเหมือนการนำทางไปชี้ไปในแนวทางที่ด
อ๋อคีรับ
นะคะแล้วก็ชี้เหมือนเข็มทิศชีวิตของเรานะคะรวมถึงเรื่องของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น
อืมครับ ครับ
นะคะรวมถึงเรื่องการเดินทางด้วยถ้าใครที่จะต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางบ่อยๆนะคะขับรถขับราบ่อยๆก็ขอพรท่านได้นะคะว่าให้เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย
อืม อืม
มีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นแล้วก็ปลอดภัยในทุก
ครับ อืม
ในวัดนี้มีศาลเจ้าแม่ทับทิมด้วยนะคะและนี่ก็เป็นจุด้ที่3ที่เราจะรับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน
โอ ครับ
ค่ะ
อืมนอกจากมีทางพราหมณ์แล้วมีทางพุทธแล้วก็จะมีทางจีนเขาเรียกด้วยนะครับโอ
จีนด้วย ใช่ค่ะแต่ยัง้ไม่หมดนะคะ
ดีครับอุ๊ยยังไม่หมดเลยครับ
เรายังเหลืออีก 2จุดค่ะ
อ๋ออาจารย์บอกว่ามี5จุด
โอ้โ
ยังเหลืออีก2
เดี๋ยวเรา
ฮ
จุดนะคะ
ไปจุดที่4กันเลยดีกว่าค่ะ
จุดที่ 4ไปเลยค่ะ
เชิญครับอาจารย์ครับนำเลยครับ
ไปค่ะ
จุดที่4แล้ว
นี่คือจุดที่4นะคะนั่นคือท้าวมหา
ค่ะ
ครับจริงๆเดินเส้นทางเลียบแม่น้ำมานี่คือไล่มาเลยนะครับ1
พรหม ใช่
2 3และ 4นะครับอืม
ไล่มาเลย ใช่ค่ะ ตรงเราสองคนรู้ไหมว่า คนส่วนใหญ่ที่มาบูชาเนี่ยจะขอเรื่องอะไร
สุขภาพเปล่าครับ
ฟ้าว่าอะไร
การงาน
เรื่องความรักเป็นส่วนใหญ่
อุ๊ย
อ้าว
จริงเหรอครับอาจารย์ผิดหมดเลย
ใช
โอ่
<chuckles> อ๋อครับ
จ้ริงๆแล้วจะขอ
งี้คุณบอยต้องรีบเลยค่ะ
<chuckles>
เรื่องความรักซะเป็นส่วนใหญ่แต่ไม่ได้หมายความว่าเรื่องอื่นขอไม่ได้
ครับ
ขอได้แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่คนนิยมกันนะคะก็จะเป็นเรื่องของความรักอยากให้ความรักสมหวังหรือว่ามีปัญหาเรื่องความรักอยู่มีปัญหาเรื่องครอบครัวอยู่ก็มา
ครับ
งั้นอย่าช้าเลยอาจารย์เรา
ขอพรจากท่านได้
อืม
ไหว้ขอพรกันเถอะค่ะ
จัดไปค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ ครับ
ขอเรื่องความรักกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปจุดสุดท้ายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน
ครับ อืมครับ
นะก่อนที่เราจะไปรับพลังธรรมชาติกันต่อเนาะ
ดีครับอาจารย์
นะคะ อ่ะไปกันเลยค่ะ
ลุยครับ
ถึงแล้ว
อ๋อใกล้ๆกันเองเนาะอาจารย์เนาะเออติด
<laughs> ติดกันเลยครับอาจารย์ อ๋
<laughs> ถึงแล้ว
กันไปเลย
อ
เข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลย
และนี่คือจุดที่5ครับอาจารย์เนาะที่อาจารย์พามาคือ
ใช่ค่ะ
องค์พระพิฆเนศ
ใช่แล้วค่ะพระพิฆเนศ
ครับศักดิ์สิทธิ์ยังไงเรื่องราวขอเรื่องใดครับอาจารย์ครับ
ส่วนใหญ่แล้วพระพิฆเนศเนี่ยเราก็เน้นขอเรื่องการงาน
อืม
นะคะเป็นหลักเลยโดยเฉพาะงานที่ให้บริการ
ครับ
งานที่ใช้คำพูด
อืม
นะงานด้านการแสดงเราจะเห็นได้ว่าดารานักแสดงหรือนักร้องต่างๆหรือคนทำงานในวงการบันเทิงมักจะมีพระพิฆเนศ
ครับ
นะ
อืม ผ่านไป 5 จุดกับพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับอาจารย์ถึงจุดไฮไลท์ที่หลายคนรอคอยถ้าติดตามคลิปนี้เราจะรู้ว่าอาจารย์จะมีพลังบางอย่างที่จากธรรมชาติแต่ละวัดบอกเราว่าจุดไหนที่เราสามารถรับพลังธรรมชาตินี้ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งวัดนี้มีอยู่ด้วยกันกี่จุดครับอาจารย์
ที่นี่มีจุดเดียวค่ะ
โอ้จุดเดียวใหญ่ๆ
แต่เป็นจุดที่พีคมากนะคะในทางฮวงจุ้ยนี่
โอ้ครับอาจารย์
ค่ะ
ถือว่าเป็นจุดรวมพลังเลย
อ
เป็นจุดรวมพ
อืมครับ
า
ลังของทางฮวงจุ้ยที่เห็นได้ชัดเจนเลย
ครับ
นะคะที่ทำให้จุดนี้ทำให้วัดเจริญรุ่งเรืองขึ้นด้วย
โอ้อยากรู้แล้วครับว่าจุดนั้นอยู่จุดไหน
ไปกันเลยค่ะ มาเลยค่ะอยู่ที่มุมนี้นะคะ นี่ไงเห็นไหม
ว้าว ว้าว1สถานที่ว้าว2ต้องนับถือข้อเข่าอาจารย์มากดังกรอบแกรบกรอบแกรบตลอดระหว่างทางที่ขึ้นมา
เดี๋ยวของใครดัง
เอ๊ะไม่แน่ใจสองคนเดินตามหลังสองคนเนี้ยฮะ
<chuckles> เอ๊ะ ไม่ค่ะของคุณบอยแหละได้ยินเสียงอะของตัวเอง
ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บใช่ไหม
ครับ
แน่นอน
และนี่คือ
นี่คือพระพุทธรูปปางอุ้มบาท
โอ้ครับ
นะคะหรือว่าหลวงพ่อยิ้ม แห่งวัด
แห่งวัดเชิง
เชิงเล
เชิงเลนนนทบุรีีนะคะถ้าเราตั้งใจมองดูดีๆนะหรือดูจากชัยภูมิ
เลจังหวัดนนทบุร ครับ
ใน Google Map อย่างเงี้ยเราจะมองเห็นชัดเจนเลยว่ามันจะมีแม่น้ำเนี่ย
ครับ
สองสายจากทางนู้นนะคะด้านนู้นคือด้านเหนือ
อ๋อด้านนู้น
ด้านนู้นกับด้านนี้
ครับ
ด้านซ้ายมือของบอย
กับนั้นนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ด้านเนี้ย มารวมกันมาจบกันตรงนี้
มาจบกันตรงนี้
มาจบกันตรงนี้ใช่นะคะตรงนี้ถือว่าวัดเนี่ยเป็นจุดที่โค้งโอบโค้งโอบเนี่ยชื่อเล่นว่าโค้งโอบ
ครับ ครับ ครับ
ชื่อจริงว่าโค้งโอบอุ้ม
อืม
นะคะ
อา
ครับนามสกุลเขาแล้วฮะ
ค่ะ
นามสกุลไม่รู้
นั่นน่ะสิ <chuckles>
<laughs> ครับ
นะคะอีกอย่างหนึ่งโค้งโอบทำไมถึงดีนะคะเกิดการสะสมของพลังงานแบบไหนให้เราจินตนาการถึงน้ำ
ครับ
เวลาที่น้ำวิ่งมาแล้วเป็นทางโค้งแบบนี้ตลิ่งฝั่งที่เป็นโค้งเฉือนน่ะ
อ๋อมันจะถูกซ้อ
ดินมันจะหายไป
ถูกต้อง
อ๋อครับ
แต่ตลิ่งฝั่งที่เป็นโค้งโอบอ่ะมันจะมีพื้น
ครับ
มาเติมดินเพิ่มขึ้นมา
ดิน ถูก
อ
อ
ต้อง
ืม
า
นี่แหละคือพลังงานก็มาสะสมเหมือนดินตะกอนที่มันมาสะสมฝั่งนี้
ครับ ซึ่งเนี่ยตรงเนี้ยคือโค้งโอบ
นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็พลังหมุนวนของน้ำมารวมตรงนี้โอ้โห
ใช่ค่ะ
พลังยิ่งใหญ่มากอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ จริงๆ ถ้าบริหารจัดการดีๆนะคะ จะรับพลังจากตรงนี้มาได้หมดเลยเนี่ย
ถ้าเขาพุ่งมาอย่างนี้ตรงๆอะเนาะถ้าจัดการดีๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าบังเอิญตอนนี้ต้นไม้อาจจะบังนิดหน่อยนะคะ จุดรับพลังของเราจึงจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ อาจารย์ก็ต้องหาจุดรับพลังใหม่นะคะ
อ๋อ
จุดรับพลังณจุดนี้นะคะ
ครับ
ก็จะไม่ใช่ตรงหน้าพระพุทธรูป
ทำไมอาจารย์เลือกจุดนี้ครับอาจารย์
อ่ะจุดนี้นะคะ
แล้วเราจะดูยังไงคะว่าจุดนี้คือมายืนตรงไหนได้
จุดนี้เรายืนอยู่ตรงกับ ขา
ขาด้านขวา
ขาขวาของพระพุทธรูป
ขาขวาของ
เมื่อมายืนตรงจุดนี้เนี่ยนะคะ ให้เราหันหน้าไปหา พระพุทธรูป
พระพุทธรูปนะครับ
ค่ะ
นะคะ หันหน้าไปหาพระพุทธรูป
ครับอุ๊ยลมมาแล้ว
เห็นไหม
อา
เมื่อกี้เรายืนอยู่เนี่ยเราจะไม่รู้เลย แต่พอเรามายืนอยู่ตรงจุดนี้แล้วเราจะรับรู้ทันที
เอ้ย ครับ
ว่ามีลมอ
เออๆๆๆๆ
Amazing ไหม Amazing ไหมเพราะว่า
าใช่ๆมีลม
ตรงนี้จะได้รับพลังเมื่อกี้ที่บอกอาจารย์บอกว่าโค้งโอบมันจะโอบมาทางนี้ใช่ไหมคะลมมันจะตีมาแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ลมมันจะตีตามมาแบบเนี้ยเจอตรงนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็มีช่องลมตรงนี้มาปะทะตรงนี้
ช่องลมตรงนี้
อื
นะคะ แล้วก็ตรงนี้อีกนะคะ
ม
ตรงนี้
ช่องลมตรงนี้เวิ้ง
อื
มา
ม
นี้
อีกนะคะ
1 2และ3
ก็จะ ใช่ค่ะก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ครับ
ก็คือห่วงก็คือลมจุ้ยก็คือน้ำเราได้รับพลังจากน้ำด้วยตรงนี้ค่ะ
อ๋อครับอุ๊ยมาจริงๆด้วยเนี่ย
มาแล้วเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเรา รีบอธิษฐานขอเลยค่ะ
ครับ
นะคะว่าเราอยากจะได้อะไรที่ให้ประสบความสำเร็จอันเนี้ย ถ้าเราไปวัดอื่นมาเราขอคนละอย่างได้นะคะกับวัดอื่นๆวัดนี้เราอยากจะขออะไรก็ได้เพราะจุดตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นจุด
ครับ อืม
Exclusive สำหรับ
ครับ
แฟนคลับซินแสพาบวกโดยเฉพาะค่ะ
ได้ครับ
เรามาเริ่มขอพรกันเลยนะคะ
โอ้โฮ
โอ้ได้
กว่า
ครับ
พลังเยอะเลยค่ะอาจารย์
แน่นๆเต็มๆจุกๆครับ
เออ
ค่ะ
อา
ก็ สำเร็จผลไปแล้ว
<laughs>
<laughs>
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้อธิษฐานเต็มที่นะคะพร้อมกับ
ครับ
ค่ะ
ได้เหงื่อมาด้วย
ได้เหงื่อ
<chuckles>
มาเป็นเม็ดๆคราวนี้ครับเออๆๆ
นะคะแต่ว่าก็คุ้มนะคะเพราะว่าวันนี้เราได้
ค่ะ
ประจุพลังบวกทั้งจากพลังธรรมชาติและจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครบเลยที่
ครับ อืมเนี่ย
โอ
วัดนี้
ยังมาไม่ขาดสายเลยครับเนี่ยครับ
้ ใช่ลมมาตลอด
นะคะ
โอ
เลย
ค่ะ
โอ้แต่วัดนี้ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยนะคะ
้
ใช่ค่ะจริงๆ
อาจารย์
ครับ
ยังไม่หมดนะคะเพราะ
อ
อืม
ว่าจริงๆมีที่โบสถ์ด้วย
า อ
นะคะแต่โบสถ์
อืมครับ
า
เนี่ยตอนนี้กำลังปิดบูรณะอยู่นะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาไปชมบรรยากาศด้านล่างนิดๆหน่อยๆ
อ๋อ
ครับ
นะคะ
และนี่คือเราได้รับพลังแล้วครับอาจารย์ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็พลังจากธรรมชาติที่อาจารย์บอกจุดไว้ใครที่อยากมาก็
ใช่ค่ะ
ธรรมชาติเราครบเลยนะคะ
ใช่เต็มๆเลยใครที่อยากมาก็ตามรอยอาจารย์ของเราได้ที่วัดเชิงเลน
จังหวัดนนทบุร
ใช
อ่
ี
ครับ
าค่ะ
และที่เรายืนอยู่ตรงนี้คืออะไรครับอาจารย์
ค่ะ ตรงนี้คือพระอุโบสถใหม่นะคะที่กำลังบูรณะอยู่ค่ะจริงๆด้านในเนี่ยมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะเก่าแก่มากตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ
อืม ครับ
แต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าอยุธยาด้าน
ตอนต้นหรือตอนปลายครับ
ตอน ใช่นะคะแต่ว่าเก่าแก่มากแล้วก็สวยงามมากด้วยน่าเสียดายมากที่วันนี้นะเราไม่ได้พาเขาไปชม
อ๋อเพราะยังปิดบูรณะอยู่เนาะค่ะ
ใช่ค่ะ
และถ้าใครที่อยากจะร่วมบุญในการช่วยบูรณะทางโบสถ์
ค่ะ
ปรับปรุงก็สามารถติดต่อทางวัดได้เลยนะครับที่วัดเชิงเลนจังหวัดนนทบุรี
ใช่ค่ะ ต้องมีคำว่านนทบุรีด้วยนะคะ
ครับ
วัดเชิงเลนเรามีหลายที่เหรอคะอาจารย์
ใช่ค่ะมีหลายที่ที่อาจจะสับสนกันนะคะแต่ว่าที่นี่เนี่ยก็เป็นหนึ่งเดียวที่มีปู่ภุชงค์นาคราช
อ๋อ
ใช
ค่ะอย่าลืม่กันนะคะอย่าลืมมาตามรอยอาจารย์กันนะคะทุกๆท่านค่ะ
ครับ และวันนี้ซินแสพาบวกนะครับก็หมดแล้วสำหรับวัดนี้
อืม
ยังมีวัดเยอะแยะมากมายทั่วประเทศไทยนะครับที่จะพาเราไปพบกับความแบบมหัศจรรย์ทางพลังธรรมชาติและพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยซึ่งอาจารย์วิจะพาเราไปทุกที่
อืม ค่ะ ค่ะ
และถ้าใครอยากจะให้เราไปวัดไหนเนี่ย เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็แนะนำมาได้นะครับ
ได้ค่ะ
ใช่ครับวันนี้พวกเราสามคนต้องลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ